รวมคำศัพท์ทันตกรรมภาษาญี่ปุ่นจะแบ่งออกเป็น 3 หมวดนะคะ คือ 1. องค์ประกอบของฟัน 2. อาการต่างๆในช่องปาก และ 3 วิธีการรักษา ไปดูกันเลยค่ะ อันที่ 1 องค์ประกอบของฟันนะคะ ประกอบไปด้วยเหงือก ฟันแท้ ฟันกราม ฟันน้ำนม ฟันหน้า เขี้ยว ฟันคุด ก็แปลให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครไม่ทันก็ stop เอานะคะ 2. อาการต่างๆในช่องปาก 歯が痛い ปวดฟัน 虫歯がある มีฟันผุ 永久歯が虫歯になる ฟันแท้ผุ 歯茎が腫れた เหงือกบวม 炎症を起こす มีอาการอักเสบ しみる เสียวฟัน 親知らずが生えてきた ฟันคุดงอกออกมา 前歯が折れた ฟันหน้าหัก 歯が欠けた ฟันบิ่น 八重歯がある มีฟันเกย ฟันซ้อน 糸切り歯が抜けた เขี้ยวหลุด 乳歯が抜けた ฟันน้ำนมหลุด 奥歯がグラグラする ฟันกรามโยก 歯が腫れてる ฟันห่าง 歯槽膿漏 โรคปริทันต์ 歯石が溜まってる หินปูนเกาะสะสม 歯垢がたまる ขี้ฟันสะสม 歯並びが悪い ฟันเรียงไม่เป็นระเบียบ 噛み合わせが悪い ฟันบนและฟันล่างสบกันไม่ดี 歯口内炎 ร้อนใน 3 วิธีการรักษานะคะ ก็เขียนคำอ่านและคำแปลให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามกันได้นะคะ หวังว่าข้อมูลทุกอย่างนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ